คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
กราบสวัสดีจ้ะก็กลับมาพบกับน้องโซดาอีกแล้วเนาะ วันนี้เรา เอ่อเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะเราก็ เปลี่ยนมาเล่นอยู่ที่เกมยิงปลาภาคสามนะจ๊ะพี่ๆแต่ละภาคกันก็ไม่เหมือนกันเนาะวันนี้เรามาจัดให้ดูแบบ แบบแบบใหม่แบบสับนะเดี๋ยวขออนุญาตปรับเบรกขึ้นก่อนนะวันนี้เราค่อนข้างที่จะมาใน ทุน หนักๆนะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะช่วงนี้เรามาแบบว่า มาเร็วไปเร็วนะพี่ๆเออมาแบบได้แล้วเราพอเลยนะเออเราแบบเกมเร็วนะช่วงนี้อุ้ยเข้ามาก็ ปูนาขาเกเลยนะเออ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ มาดูว่าตัวคูณจะมาเท่าไหร่นะกับเบ็ดหนึ่งร้อยนะพี่พี่ เอ้ยสวยโอ้โหบวกมา สองหมื่นหกพันเครดิตเกินปุยมุ้ยเฮ้ย มาปั๊บจ่ายปุ๊บมาปุ๊บปุ๊บจ่ายปั๊บปั๊บนะพี่พี่โอ้โหเอาเรื่องว่ะ โอเคสำหรับใครที่ดูอยู่นะก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องโซดาด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะเอออันนี้ก็ เป็น เอ่อเอาช่องมาเนาะช่องมาก็ฝากฝากไว้หน่อยนะฝากอย่างน้อยๆหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์ก็ยังดีนะจ๊ะพี่ๆก็ คอมเมนต์เป็นเพื่อนกันหรือว่าอยากให้เล่นเกมไหนนะในในยิงปลามาม่าของเรา หรือว่าอยากให้ใส่ bet เท่าไหร่อยากดู bet น้อยอยากดู bet มากนะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะเดี๋ยวน้องโซดาจัดให้ชม แบบสวยๆเลยนะโอ้วันนี้เราก็นี่ มาแบบ กระหน่ำเลยนะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมีเพื่อนเขาโอ้โหแต่เพื่อนไม่มี เครดิตอ่ะเออเครดิตน่าจะหมดนะพี่ อืมมา ก็สำหรับช่วงนี้นะคลิปเราก็จะลงเป็นช่วงเช้าๆเลยนะพี่ๆเออน่าจะประมาณ หกโมงนะหกโมงเจ็ดโมงเช้านะก็สลับ แล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์นะแล้วแต่อารมณ์เนาะหรือว่าใครสะดวกเวลาไหนก็ คอมเมนต์มาได้นะ ตามใจคนดูนะเออ อืมเงียบเงียบนานนี่นี่นี่โอ้ถ้าแบบว่า ยิงปลาภาคสามนะเวลามันจ่ายในด่านปูนาขาเกมันก็จะหงายท้องแบบเมื่อกี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า อืม ปึ้ง สวยเอ้ยโอ้โหคูณสี่สวยๆบวกมา หนึ่งหมื่นเก้าพันนะพี่เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วนะ นี่โอ้โหโอ้โหได้แบบว่าได้ทั้งปืนได้ทั้งปู ของจริง อือหือ สุดจัดอะ นี่นี่นี่ ชมชมอุ้ยได้ปลาระเบิดพี่ ซุปเปอร์บอมเออบอม บอมจะได้เท่าไหร่ โอ้โหตั้งเบ็ดร้อยบวกมาสองพันเครดิตได้ไงครับเนี่ยนะผู้ชม อือหือ อ่ะชมกันต่อนะ เราก็อยู่กับเกมยิงปลาภาคสามยาวๆเลยเนาะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะพี่พี่จ๋า มา โอ้โหเงียบ เริ่มแล้วเริ่มแล้วโอ้โหนี่แบบว่า มันข้อเสียตรงที่ว่าเนี่ยเวลาเข้ามาแล้วมันไม่เจอเพื่อนนะเออส่วนมากยิงปลาภาคสามมันไม่ค่อยแบบว่าไอ้นี่เนาะ ไม่เหมือนยิงปลาภาคสี่นะยิงปลาภาคสี่คนจะนิยมนิดนึงอะ แต่ว่าเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็มันก็จะดีเหมือนกันนะแต่ทำไมคนไม่ชอบเข้ามาเล่นเนาะอันนี้แบบว่า เราก็ไปหลายเกมเนาะ ก็ไม่เหมือนเกมยิงปลาภาคสี่นะเกมยิงปลาภาคสี่นะเข้าไปทีไรเจอเพื่อนอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเกมอื่นก็อย่างที่เกมที่ เราเล่นเนาะก่อนหน้านี้ก็เป็นเกมซุปเปอร์สตาร์เนาะ ก็ไม่มีเพื่อนนะเข้าไปก็มีแค่เรานะเออเราก็เล่นแบบคนเดียวแบบชิวๆแบบนี้เลยนะ ก็ให้ดูเป็นแนวทางก็แล้วกันเนาะอันไหนที่ เอาไปใช้ได้ก็ยินดีนะยินดีไม่กักนะจ๊ะพี่ๆก็สำหรับใครที่อยากได้ เครดิตฟรีนะก็สามารถทักหาน้องโซดาโดยตรงได้นะจ๊ะก็ลิงก์ที่น้องโซดาปักหมุดไว้ได้เลยนะหรือลิงก์อยู่หน้าช่องนะก็คอมเมนต์กันเข้ามานะหรือว่าทักทายกันเข้ามานะ เดี๋ยวจัดให้ทุกๆท่านทุกๆคนนะจ๊ะพี่ๆจ๋า มาชมกันต่อนะ เราก็ยังอยู่กับปูทาขายเกมเหมือนเดิมนะ อือค่อนข้างที่จะล่อยหลอแล้วนะอืม มาดูว่ารอบนี้จะคูณเท่าไหร่ คูณสอง คูณสี่ สวยพี่โอ้โหคูณสี่สวยๆนะจ๊ะพี่ๆจ๋า อือวันนี้ก็ โอเคจ้ะเปลี่ยนด่านเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะเล่นพอหอมปากหอมคออย่าไปแบบว่าถลำลึกนะก็ ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เสียวันนี้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะไว้เป็นกำลังใจให้น้องโซดาด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า